รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่พุทธปัญญาภิรมย์ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมอภิรมย์กับชีวิตได้ในทุกขณะจิตเลยค่ะ
โดยช่วงแรกของรายการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวิสุทธิเวทีแห่งวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพยังคงมีธรรมสาระพิเศษที่น่าสนใจมาชวนให้พินิจกันต่อไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิรมย์
ประการที่สาม กสิลัง ชีวิตของคนเรานี่มันลำบากมันยาก การที่คนเราจะเกิดมาเป็น ตั้งแต่เกิดเป็นคนได้มันก็ยากแหละ นะ พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่า กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การได้ความเป็นมนุษย์เนี่ย เป็นเรื่องยาก เราอาจจะมองว่าในในในโลกนี้มีคน ที่เกิดมาเนี่ยมีมนุษย์ตั้ง หกเจ็ดพันล้านคน มันจะยากได้ตรงจะยากตรงไหนใช่ไหมถ้าเรามองตามจำนวน หกเจ็ดพันล้านคน แต่ถ้าเรามองเทียบกับสัตว์เดรัจฉานนี่ สัตว์เดรัจฉานมามากมายแค่ไหนเพียงไร มากมาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยยก จับฝุ่นแล้วมาวางที่ปลายเล็บ แล้วก็ตรัสถามพระว่า ระหว่างฝุ่นที่ปลายเล็บกับฝุ่น บนผืนปฐพีเนี่ย อันไหนมากกว่ากัน ตรัสถามพระ พระก็กราบทูลว่า ฝุ่นบนปลายเล็บเนี่ย เล็กน้อยเหลือเกิน แต่ฝุ่นบนผืนปฐพีเนี่ย มากมายมหาศาลสุดที่จะขนาดนับได้ พระพุทธองค์ก็ตรัสบอกว่า ก็เปรียบเหมือนกับคนที่เปรียบเหมือนกับสัตว์โลก ที่มาเกิดเป็นมนุษย์ หรือเกิดเป็นเทพเกิดในสุคติภูมิ มีจำนวนเท่ากับ ฝุ่นบนปลายเล็บ ส่วนสัตว์โลกที่เกิดในทุกขติภูมิ เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็น สัตว์นรกเป็นอสุรกายต่างๆมีจำนวนเท่ากับ ฝุ่นบนผืนปฐพี เพราะฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลายเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ไม่ใช่โชคช่วยนะ เป็นบุญกุศลบารมีของเราที่สั่งสมมา จึงทำให้เราเกิดใน มนุษยโลกเป็นมนุษย์ เพราะบุญนะไม่ใช่บาป เป็นบุญที่ทำให้เกิดทำให้เรามีโอกาสได้ สั่งสมบารมี ประการที่สี่ ปริตัง ชีวิตของคนเรามันสั้นคนเราอยู่ ถัวเฉลี่ยก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบ ห้าปีถัวเฉลี่ยประมาณนั้น ไม่เกินร้อยปี เพราะฉะนั้นชีวิตของคนเราเนี่ยมัน มันสั้น ในเมื่อชีวิตของคนเรามันสั้นเนี่ย ก็ต้องพยายามดูแลรักษาแล้วก็ใช้ชีวิตอันสั้นนี้ อย่างมีคุณค่าอย่างมี ประโยชน์ นะ เพราะถ้าเราใช้อย่างไม่มีอย่างไร้ค่าอย่างไม่มีประโยชน์แล้ว ชีวิตก็เป็นชีวิตที่ว่างเปล่า เป็นชีวิตที่ ไร้สาระ นะเพราะฉะนั้นชีวิตของคนเรามันสั้น ญาติโยมทุกคนก็ ต้องพยายาม ทำหน้าที่ของเราเนี่ย หน้าที่แต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ให้มองว่าชีวิตของคนเรานั้นเป็น เราอาจจะอยู่วันนี้วันเดียวก็ได้ นะ จึงมีบางคนบอกว่าให้มองวันนี้ เป็นเหมือนวันสุดท้ายของชีวิต ญาติโยมลองนึกดูว่าถ้าเกิดวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตเนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง เราก็จะ หากคนมีสติมีจิตสำนึกนะ ก็จะมองถึงสิ่งที่ เรายังไม่ได้ทำ หน้าที่ หรือภาระอะไรต่างๆที่ยังบกพร่องอยู่เราก็อยากจะทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ยกเว้นคนที่ไร้จิตสำนึก ก็อาจจะมองไปว่าถ้ามันวันสุดท้ายแล้วก็หาความสนุกสนานให้ชีวิตดีกว่า ไอ้ไอ้ประเภทนั้นคือตั้งชีวิตอยู่ในความประมาทก็มีอยู่ แต่ถ้าคนมีจิตสำนึกก็จะมองถึงสิ่งที่ เรายังไม่ได้ทำ หน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่หน้าที่ของความเป็นลูกที่จะดูแลพ่อแม่ เราทำสมบูรณ์บริบูรณ์หรือยัง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยตรัสถามพระเจ้าประเสนทิโกศล กษัตริย์แห่งแคว้นโกศลเมืองสาวัตถีว่า สมมุติว่า ถ้ามีเจ้าหน้าที่ที่พระองค์ ทรงไว้ใจมากเนี่ย มาจาก ทิศทั้งสี่ ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก แล้วมากราบทูลให้ทรงทราบว่า ขณะนี้ มีมหันตภัยใหญ่ที่ กำลัง คลืบคลานมาก็คือ ภูเขาใหญ่ ภูเขาใหญ่กำลังกลิ้งบดสัตว์มาทั่วทุก ทิศานุทิศเนี่ย เจ้าหน้าที่กราบทูลว่าหากมีเจ้าหน้าที่กราบทูลอย่างเนี้ย พระองค์จะต้อง สวรรคตแน่ๆเพราะภัยธรรมชาติที่มาจาก ทุกทิศเนี่ย พระองค์จะทำอะไรในความเป็นมนุษย์ซึ่งหาได้ยากเนี่ย พระเจ้าปเสนทิโกศลก็กราบทูลว่า ข้าพระองค์ไม่มีอะไรที่จะ คิดทำนอกจาก สร้างบุญกุศลคุณงามความดี นะ เนี่ยเพราะฉะนั้นชีวิตมัน สั้นนิดเดียว และประการสุดท้าย ทุกเขนะสัญยุตตัง ชีวิตเราประกอบไปด้วยความทุกข์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เรามองเรื่องทุกข์ บางคนก็อาจจะมองว่า พระพุทธองค์สอนให้ คนเรานั้นมอง โลกในแง่ร้าย แต่ความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้น ต้องเข้าใจ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชีวิตของคนเรากลัวอะไร กลัวความทุกข์ อยากได้อะไร อยากได้ความสุข เราไม่รู้จักทุกข์ เราจะหนีทุกข์ได้อย่างไร เราไม่รู้จักความสุข เราจะหาความสุขได้อย่างไร อ่ามันต้องรู้จักก่อนสิ ว่าอันไหนคือตัวที่เป็นความทุกข์ เพราะฉะนั้นเราจะได้หนีได้ เราจะได้ป้องกันได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสอนให้เรา รู้เรื่องทุกข์ นะเพราะฉะนั้นลักษณะทั้งห้าประการนี้เป็นลักษณะความจริงของชีวิตที่เราทุกคนนั้นควรกำหนดรู้ เพื่ออะไร เพื่อให้เราทุกคนนั้นไม่ประมาท ชีวิตเราไม่มีเครื่องหมาย ไม่รู้รู้ไม่ได้แล้วมันสั้นมันลำบาก แต่ประกอบด้วยความทุกข์เพราะฉะนั้นเราอย่าประมาท คนที่ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนั้น ก็จะทำให้การดำเนินชีวิตของเรานั้นอย่างมีคุณค่า อย่างมีประโยชน์ นะ การจะทำชีวิตของเราให้มีคุณค่าให้มีประโยชน์เนี่ยอยากจะฝากธรรมะโยมสัก ห้าข้อ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยแสดง คนใดก็ตามถ้า สามารถที่จะ บำเพ็ญหรือประพฤติปฏิบัติพรั่งพร้อมด้วยธรรมะห้าประการ จะทำให้สามารถ สร้างแก่นชีวิตให้แก่ตัวเองได้ ร่างกายชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีทั้ง ส่วนที่เป็นเปลือก ส่วนที่เป็นแก่น คนเราโดยทั่วไปก็มองที่เปลือก มองที่ ร่างกาย แต่งเนื้อแต่งตัวดูแลก็ ในส่วนที่เป็น ร่างกาย เสมือนหนึ่งว่าให้ความสำคัญกับ สิ่งที่เป็นเปลือก แต่แท้ที่จริงนั้นสิ่งที่เป็นแก่นคืออะไร คือจิตใจ บางคนไม่ได้ดูแลเรื่องจิตใจ เสมือนหนึ่งว่า โลงศพ โลงศพนั้นข้างนอกดูสวยงาม แต่เปิดออกมาบางทีดูไม่ได้ ก็เหมือนคนที่ให้ความสำคัญแต่ แต่เปลือก ไม่ความสำคัญกับแก่น เพราะฉะนั้นแก่นแก่นชีวิตของคนเราก็คือ จิตใจ การทำใจของเราให้มีธรรมะ นั่นแหละคือการสร้าง แก่นชีวิตของคนเรา ธรรมะที่จะทำให้เราสร้างแก่นชีวิตได้เนี่ย ประการแรกก็คือศรัทธา ศรัทธาความเชื่อ ประการที่สองก็คือศีล ประการที่สามคือจาคะ ประการที่สี่ก็คือประการที่สามคือสุตตะประการที่สี่คือจาคะและก็ประการที่ห้าก็คือ ปัญญา ประการแรก ศรัทธาความเชื่อ ความเชื่อนั้นเป็นคุณธรรมที่มีความสำคัญมาก พระพุทธองค์ตรัสบอกว่า ศรัทธา สาธุปฏิติตา ศรัทธาตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จ แต่ศรัทธาความเชื่อมันมีอยู่สองอย่าง ความเชื่อประการที่หนึ่งความเชื่ออย่างมีเหตุมีผลความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญา ศรัทธาอีกประการหนึ่งก็คือศรัทธาที่ไม่มีเหตุมีผล ศรัทธาที่ไม่ประกอบด้วยปัญญา ศรัทธาในหลักพระศาสนานั้นเป็นศรัทธาที่ มีเหตุมีผล ศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญา ลักษณะของศรัทธาที่ ประกอบด้วยปัญญานั้นก็คือศรัทธาในเรื่องของ เชื่อกรรม เชื่อผลของกรรม เชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตน เชื่อในปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นี่ศรัทธาความเชื่อ ถ้าเรามีศรัทธาความเชื่อที่มีเหตุมีผลความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญาก็จะทำนำเราไปสู่ สิ่งที่ดีงามสิ่งที่เป็นบุญกุศลคุณงามความดีต่างๆ ประการที่สองศีล ความประพฤติที่ดีงาม เมื่อเรามีความเชื่อมั่น ในกรรมเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงามแล้ว ก็จะทำให้เรา ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีงามก็คือศีล ศีลก็คือการรักษากายวาจาของเรานั้นให้ เรียบร้อย นะ ศีลคือวิธีการทำบุญอย่างหนึ่ง ญาติโยมทุกคนบางครั้งเข้าใจว่าการทำบุญก็คือการให้ทาน การถวายทาน แต่แท้ที่จริงนั้นการทำบุญนั้นมีอย่างน้อย มีสามวิธี ทาน ศีล ภาวนา ทานก็คือการเอาทรัพย์สินเงินทองของเราเนี่ยทำบุญ นี่เป็นวิธีการหนึ่ง ศีล คือการเอา รักษากาย รักษาวาจาของเราให้เรียบร้อย ไม่ไปสร้าง ไม่ไป ไม่สร้างโทษอะไรให้ใครไม่ทำร้ายใคร นะเออเราทำดีเราพูดดีนั้นศีลแล้ว ภาวนาก็คือการเอาใจของเราเนี่ยทำบุญ นะ ศีลเอาเอาร่างกายทำบุญนะกายกับวาจา ภาวนาเนี่ย การเจริญจิตภาวนาการสวดมนต์ไหว้พระ เอาใจของเราทำบุญ เพราะฉะนั้นญาติโยมบางคนไม่มีเงินไม่มีทองเนี่ยอย่าไปน้อยอกน้อยใจเอ๊ะเราไม่มีเงินมีทองเหมือนคนนั้นคนนี้เราก็ทำบุญไม่ได้ไม่ใช่ ทำบุญได้ เอาร่างกายของเราทำบุญ ด้วยการรักษาศีล เอาใจของเราทำบุญด้วยการเจริญภาวนา ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง บุญกุศลใหญ่ด้วยซ้ำไป นะนี่ศีล ประการที่สามสุตะ สุตะก็คือการฟัง ความรู้ที่เกิดจากการฟังความรู้ที่เกิดจากการอ่านความรู้ที่เกิดจากการศึกษา เราเรียกว่า สุตะ ญาติโยมมาฟังธรรมะแล้วเกิดเป็นความรู้ขึ้นนั่นคือสุตะสั่งสมสุตะ นะ พอเรามีสุตะก็จะทำให้เรานั้น มีชีวิตที่มี สาระมีแก่นสาร บางคนได้ฟังธรรมะ ได้ฟังแง่คิดดีๆก็สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตที่อาจจะเดินนอกทางนั้นให้เข้าในเส้นทางได้ นะ ที่เคยมีความทุกข์ ก็ทำให้ มองเห็นสภาพความเป็นจริงต่างๆสามารถที่จะคลายความทุกข์ สามารถที่จะสร้างความสุข ให้เกิดแก่ตัวเราได้ นี่การฟังจึงสำคัญ เพราะการฟังอาจจะแล้ว สามารถที่จะเปลี่ยนแนวความคิดของเราเนี่ย ความจริงทุกสุขต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ กระบวนการคิดของเรา สิ่งภายนอกไม่ใช่ตัวที่ทำให้เราสุข ไม่ใช่ตัวที่ทำให้เราทุกข์ แต่ความคิดของเรานั่นแหละเป็นตัวที่ทำให้เราทุกข์ เป็นตัวที่ทำให้เราสุข ท่านจึงบอกว่าอันทุกข์สุขอยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ ถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าไม่ถือก็เป็นสุข ไม่ทุกข์ใจ เราอยากได้ความสุขหรือทุกข์นา นะเพราะฉะนั้นการฟังจึงเป็น เรื่องหนึ่งที่ ทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนั้นสามารถที่จะสร้างแก่นให้เกิดมีแก่ชีวิตของเราได้ ประการต่อมาก็คือจาคะความเสียสละ ความเสียสละหรือการแบ่งปันนั้นเป็น คุณธรรมที่มีความสำคัญ คนเราหากมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันและกันก็ทำให้สังคมนั้น อยู่กันอย่างมีความร่มเย็นเป็นสุข แต่สังคมที่มีความเห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบกัน ก็จะมีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความเดือดร้อน นะเพราะฉะนั้นจาคะความเสียสละนั้นจึงสามารถที่จะ ทำให้ ยึดเหนี่ยวใจคนได้ พระพุทธองค์จึงตรัสบอกว่าถ้าทางมิตานิขันตติ ผู้ให้ย่อมผูกไมตรีผูกมิตรไว้ได้ นะนี่การให้จึงมีความสำคัญ และประการสุดท้าย ปัญญาความรอบรู้ รู้ดีรู้ชั่วรู้เหตุรู้ผล รู้อันไหนเป็นความเจริญอันไหนเป็นความเสื่อม อันนั้นเป็นอันไหนเป็นเหตุของความเจริญอันไหนเป็นเหตุความเสื่อมนี่คือปัญญา เพราะฉะนั้นคนที่จะสร้างแก่นชีวิตได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าต้องมีคุณธรรมอย่างน้อยห้าประการเนี่ย จะทำให้สร้างแก่นแห่งชีวิตได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้น เราต้อง มีสติก่อน มีสติก็คือตั้งอยู่ในความไม่ประมาท คนเราที่จะตั้งอยู่ในความไม่ประมาทได้ก็คือต้องมองเห็นสิ่งต่างๆและถูกต้องตามความเป็นจริงก็คือการพิจารณาถึงชีวิตของคนเรา ชีวิตของเรามันแค่แค่นี้แหละมันเท่านี้แหละ วันหนึ่งมันก็ต้องแตกดับ เราไปสู่ที่เดียวกันก็คือจุดหมายปลายทางก็คือ พญามัจจุราช นะ เพราะฉะนั้นหัวข้อที่ว่าชีวิตก็เท่านี้ก็คือสุดท้าย มันก็ไปไปที่เดียวกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเราทุกคนอย่าประมาทต้องพยายาม สร้างแก่นสร้างสิ่งที่ดีงามนั้นให้แก่ ชีวิตของเรา ชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่ดีงาม เป็นชีวิตที่มีสาระเป็นชีวิตที่ประเสริฐ นะเพราะฉะนั้นให้มองสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงอย่างนี้ การฟังเรื่องชีวิต ก็คิดว่าน่าจะเป็นสาระเป็นประโยชน์กับท่านทั้งหลาย เป็นข้อคิดเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานำไปสู่ความ ไม่ประมาท แล้วก็ทำชีวิตให้ดีงามให้ชีวิตที่ประเสริฐ อาตมาภาพก็บรรยายมาก็คงพอสมควร แก่เวลานะในที่สุดนี้ ขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลาย จงมาดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติ มีความประสงค์ในสิ่งใดซึ่งเป็นไปในทางที่ชอบขอจงสำเร็จสมดังความประสงค์ในสิ่งนั้นโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
ได้รับฟังธรรมะดีๆกันไปแล้ว เชื่อว่าน่าจะเป็นที่ถูกใจทุกท่านอย่างแน่นอนเลยนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่ปรางและจะมีอะไรมาฝาก ไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
วันนี้ปรางรัตน์มีธรรมสาระน่าสนใจมาฝากให้ทุกท่านได้สดับว่าด้วยเรื่องคุณค่าของสติ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ถ้าเจริญสติเนี่ยตามหลักสติปัฏฐานสี่เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าภิกษุทั้งหลาย เพราะภิกษุไม่ประมาทบำเพ็ญเพียรเผากิเลส ตั้งสติ พิจารณาตนหรือส่งตนไปในธรรม มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมทุกอิริยาบถใหญ่คือยืนเดินนั่งนอน มีอิริยาบถทั้งอิริยาบถย่อยก็คือเคลื่อนไหวไปมาเคี้ยวอาหารกลืนอาหารอาบน้ำซักผ้า ทำอะไรทำท่านต้องทำนี่แล้วก็เรียกว่า เสร็จแล้วกิจ ความรู้สึกนึกคิดสับสนวุ่นวายจะหลุดล่วงไป จางคลายไปแล้วจิตอยู่เฉพาะภายใน จะเกิดอานิสงส์ก็คือจิตแน่วแน่แนบแน่นคงที่ มีธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นอย่างนี้ที่ว่าภิกษุ บำเพ็ญเพียรภาวนาอานาปานสติหรือสติปัฏฐานสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วจะเกิดเป็น ธรรมชาติที่เรียกว่าอมตะ อมตะก็คือไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตายแก่เหมือนกันแต่แก่ช้า เก็บเหมือนกันแต่เจ็บน้อย ตายเหมือนกันแต่ตายช้ายืดอายุให้ยืนยาวต่อไป ผิดปกติผิดธรรมชาติเสร็จแล้วอานิสงส์สุดยอดจริงๆก็คือกำหนดรู้แต่ละครั้งเช่นขวา ซ้ายขวาซ้าย เวลานั่งก็เหมือนกันกำหนดรู้หายใจเข้ากำหนดรู้หายใจออกกำหนดหายใจเข้ากำหนดออกเนี่ยกำหนดรู้แต่ละครั้ง สามารถลดทุกข์ไปเจ็ดชาติ ลดการเกิดไปเจ็ดชาติการเกิดการตายอย่าน้อยลงน้อยลงพระโสดาบันเนี่ย ถ้าปฏิบัติไม่แข็งเท่าไหร่เนี่ยปฏิบัติธรรมดาธรรมดาเนี่ยจะสามารถ สัตตกัตถุปรมะคือเกิดแค่เจ็ดชาติถ้าปฏิบัติปานกลางไม่แข็งแล้วก็ไม่หย่อนเกินไปปานกลางเนี่ย โกลังโกละสามารถเกิดแค่สามชาติ ถ้า ปฏิบัติแคร่งถึงขนาดว่าไม่ห่วงเรื่องกินเรื่องนอนไม่ห่วงเรื่องเป็นไม่ห่วงเรื่องตายเนี่ยเอาชีวิตไปเดิมพันเนี่ยนั่นแหละเรียกว่า เอกเพชีแค่ชาติเดียวในนี้อานิสงส์ของการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่เนี่ยสามารถยกจิตขึ้นสู่ ธรรม เข้าสู่แก่นหลักแก่นของศาสนาพระพุทธเจ้าบอกว่าภิกษุทั้งหลายธรรมวินัยนี้มีวิมุตติเป็นสาระวิมุตติก็หมายถึงว่าปฏิบัติยกจิตให้อยู่เหนือกระแสโลกได้ เนี่ยกระแสโลกเต็มไปด้วยความโลภความหลงความโกรธความเกลียดความเครียดความแค้นอาฆาตพยาบาทจองเวร แต่ถ้าปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ปฏิบัติสติตั้งสติสติสี่แล้วเนี่ยจะสามารถยกจิตให้อยู่เหนือเรื่องเหล่านี้ได้จิตจะผ่องแผ้วแช่มชื่นร่าเริงเป็นประภัสสร สามารถ เป็นจิตที่สามารถรวมได้เป็นดั้งเดิมพูดว่าจิตดั้งเดิมก็คือประภัสสรผ่องแผ้วแช่มชื่นร่าเริง เนี่ยถ้า มันไปหลงเรื่องกิเลสทั้งหลายโอ้ยมันก็ผ่องแผ้วไม่ได้มันแช่มชื่นไม่ได้ไม่แต่กิเลสมันอัด แน่นอยู่ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนนี่นี่นี่สาธุขออนุโมทนา
สัปดาห์หน้ามาติดตามกันนะคะว่าเราจะพาทุกท่านไปพบกับสิ่งใดบ้างรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางและต้องขอลา ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีความสุขทุกคืนวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ